ไหน
พี่พรมดูสิเนี่ยในกล้องเหมือนน้อง เหมือนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงพี่พรม ใช่แน่ๆเลย
เฮ้ย ใช่เสื้อขาวด้วยผมยาวเลยพี่ทุกคน
เบาๆพี่พรมเดี๋ยวน้องจะไหวตัวทัน
พิมพ์เบาๆนะพี่
ถ้าพี่อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ พี่พรมเปิดไฟฉายเลย เปิดอีกน่าใช่ใช่แล้ว
เฮ้ยไปแล้วเร็วเร็ว
เนี่ย ยังไงเฮ้ย
เฮ้ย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 
เหมือนเขาจะหิวมากเลยนะพี่พรมดูดิ
ใช่ใช่พี่
ดูเขากินปลาสิ
เฮ้ยน้องน้องปลาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยดึงพี่พรมไปไหนเนี่ย น้องน้องเฮ้ยผลักพี่พรมเฮ้ยน้องจ้าอย่า
ย่า
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ย
ไป เออทำ
เฮ้ย
อะไรข้าไม่ได้หรอก
พี่พรม
เฮ้ยน้องไปแล้วพี่
เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PIM น้องพิมพ์นะคะก็วันนี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็เดินทางมาที่ห้วยอีกครั้งหนึ่งนะก็คลิปนั้นเนี่ยน้องพิมพ์เนี่ยเจอน้องที่เป็นปริศนานะอยู่ๆเนี่ยน้องเนี่ยก็มีอาการแปลกๆนะอยากจะกินแต่ของดิบๆนะคลิปของน้องพิมพ์เนี่ยจริงๆน้องพิมพ์ลงไปแล้วนะก็คืออยู่ๆเนี่ย มือน้องพิมพ์เนี่ยไปโดนอะไรไม่รู้นะก็เลยมันกด แล้วมันก็เลยกดลบโดนนะก็วันนี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็เลยจะมาหาน้องอีกครั้งหนึ่งนะก็วันนี้น้องพิมพ์ก็ ไม่ได้มาตัวเปล่านะพี่ๆเราเนี่ย เอาปลามาด้วยนะจริงเป็นปลาสดๆนะพี่ๆจริงๆนะเราจะเอาไก่มานะแต่แบบ ไก่มันไม่มีนะน้องพิมพ์หาซื้อแล้วก็ไม่มีนะ คือพยายามหาแล้วมันก็ไม่มีเลยนะก็เลยเอาปลามาแทนนะปลาสดนะไม่ได้เดินทางมาเพียงคนเดียวนะจริงๆเนี่ยพี่พรมก็มากับน้องพิมพ์ด้วยนะพี่พรมมา พี่พรมเนี่ยอยากจะมา เจอด้วยตาของพี่พรมเองนะ
สวัสดีครับ พี่ FC ทุกคนวันนี้ผมก็มากับน้องพิมพ์นะผมก็เพิ่งไปทำงานมานะ ช่วยน้องพิมพ์อีกแรงนะพี่ทุกคนผมก็กลับมาก็ น้องพิมพ์บอกว่าคราวก่อนน้องพิมพ์เจอ เด็กคนนั้นเขา ผลักใครนะน้องพิมพ์
ผักพี่จอย
จอยอ๋อ
แล้วก็เขานี่กินเดอยากกินในของดิบๆนะบอกว่าอยากกินไก่ดิบอะไรอย่างงี้นะ
โอ
ก็วันนี้เนี่ยน้อง้พิมพ์ก็เลยแบบ ตั้งใจ จะเอาปลามาหลอกล่อเขานะพี่พรม
ได้ ไปดิปะวันนี้เราไม่เสียเวลาเราไปกันนะพี่ทุกคน
ไปค่ะ
ก็อย่าลืมช่องน้องพิมพ์นะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่ทุกคนสองคนเลยพี่ช่วงนี้ก็ผมก็ช่วยน้องพิมพ์ทำงานอีกแรงหนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิปอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะไปถ่ายบ้านผมนะพี่ทุกคน รอติดตามนะพี่ไปน้องพิมพ์
ไปเพื่อไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยว พี่พรมเนี่ยก็จะเดินข้างหน้าเรานะ
นี่น้องพิมพ์เอาปลามาล่อใช่ไหมพี่
ใช่เราเอา
ได้
ปลาสดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาน้องกันนะ
คืออากาศก็เย็นมากแล้วขนลุกมากพี่ทุกคน ก็หนาวมากนะผม
จริงๆเนี่ย น้องพิมพ์ก็ไม่เคยเจอ อะไรแบบนี้นะที่น้องพิมพ์เจอมาเนี่ยก็เยอะนะแต่ว่าไม่ใช่กับร่างเด็กแบบนี้นะ
อืม อันนี้คือล่ามเด็ก เขาอยู่แถวไหนนะพี่อยู่แถว ฝั่งนู้นไหมข้าก็ไม่รู้นะ
ไปเลยพี่พรมน้องเนี่ย เฮ้ยพี่พรม
ข้าได้ยินเสียงเด็กนะ ได้ยินไหมพี่
ได้ยินสิหนูได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
เด็กผู้หญิง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายที่บ้านผมนะพี่ทุกคน ก็อย่าลืมรอติดตามนะพี่ ไม่กี่วันนี้นะพี่ผมต้องเดินทางกลับบ้านนะผมต้องไปหาพ่อแม่ผมแล้วอีกนาน กว่าจะ ขึ้นมาผมก็ต้องไปช่วยไล่ย่างในที่บ้านเมืองผม
เฮ้ย
เฮ้ย เขาได้ยินเสียงเด็ก น้องพินได้ยินไหม
ได้ยินสิ ได้ยิน
เหมือนเขา
มีแต่หมานะพี่นะ แต่เสียงเนี่ยรอบๆตัวเราเลยนะ
เขาตามเรา เหมือนเขาตามหลังเรามานะพี่ เราไม่ต้องสนใจเราเดิน ไปหา ยิง นะฮะเด็กคนนั้นปะ น้ำก็น่า น้ำมันน่าจะเย็นมากนะพี่
ใช่ เราไม่รู้นะว่าน้องอยู่แถวๆนี้แหละพี่พงษ์ เดี๋ยวเราเนี่ย จะ เดี๋ยวเราเนี่ยแขวนปลานะพี่พงษ์ใช่ใช่
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยจะซุ่มดูน้องนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแอบซุ่มแถวนี้นะพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะปิดไฟฉายนะ เดี๋ยวพี่พรมเรามาแอบฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาแอบฝั่งนี้น้องมองไม่เห็นหรอกเพราะมันเป็น ป่าบางนะ
ได้
เดี๋ยวนี่พี่ๆเดี๋ยวเราให้พี่พรมเนี่ยดับไฟฉายนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเนี่ย
ดับแล้วพี่
ใช้ดับเลยพี่พรม นะ พี่พรมเห็น พี่เห็นไหมไอ้สีขาวๆนั่นคือถุงนะ ถุงที่เราใส่ปลาไว้นะ เดี๋ยวเรารอ เราจะซุ่มแอบนะแล้วก็เราจะเงียบๆเลยนะพี่พรม เสียงอะไรอะพี่พรม
ถ้าพี่ได้ยินเสียงแปลกๆนะพี่ทุกคน ไม่รู้คือเสียงอะไรนะ เฮ้ยน้อง Pim เฮ้ยข้างหูน้อง
พี่พรมอย่าเสียงดัง
Pim นะ มันมาแล้วนะพี่ทุกคน
เหมือนน้องเนี่ยจะได้กลิ่นปลานะ
ใช่ใช่
น้องก็เสียงหัวเราะใหญ่เลย ตอนนี้เราได้ยินแต่เสียงนะพี่ๆแต่เรายังไม่เจอน้องเลยนะ
เฮ้ยพี่ทุกคน เหมือนร้องไห้แล้วพี่
เนี่ยน้องเนี่ยชอบมาแปลกๆนะพี่พรม
ใช่
บางทีก็มาแบบ
เฮ้ยอะไรนะ
ร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง
เฮ้ย คืออะไรอะ หมาหอนเลยพี่ หมาเริ่มหอนแล้วพี่ทุกคน
เราไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยจะเจอปลาที่เราแขวนไว้นะ พี่พรมได้ยินไหม น่าน้
ถ้าได้ยินแล้ว
องบอกว่าน้องอยากกินอะไรสดๆนั่นน่ะ เฮ้ยพี่พรมพี่พรม
ไหน
พี่พรมดูนี่สิเนี่ยในกล้องเหมือนน้อง เหมือนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงพี่พรม ใช่แน่ๆเลย
เฮ้ย ใช่เสื้อขาวด้วยผมยาวเลยพี่ทุกคน
เบาๆพี่พรมเดี๋ยวน้องจะไหวตัวทัน
พิมพ์ระวังนะพี่
ถ้าพี่อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ พี่พรมเปิดไฟฉายเลย เปิดอีกน่าใช่แล้ว
เอ้ยไปแล้วเร็วเร็ว
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พรมนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย ไปไหนวะไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไงน้องอยู่ตรงนี้แหละพี่พรม
ใช่ เฮ้ย
นี่ไงพี่พรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปทำไกลๆนะเดี๋ยว เขาเดี๋ยว
นี่พี่ นี่
มันเล่นที่เพื่อนแล้วพี่
พี่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย Pim ระวังนะ
นี่ พี่พรม
ระวังนะ
นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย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 
เหมือนเขาจะหิวมากเลยนะพี่พรมดูดิ
ใช่ใช่พี่
ดูเขากินปลาสิ
มันเขาหิวมาก
เฮ้ยพี่พรมดูดิ
เฮ้ยมันเขาหิวมากน้องพิมพ์
กินแบบหิวมากเลยอะ
ใช่โอ้โหทำไมน่ากลัวมากเลยพิมพ์
ใช่น้องเนี่ยชอบอาศัยอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย
แล้วก็เสียงหมาหอนที่ไหนไม่รู้อะ
ได้ยินเสียง ได้ยินหมาหอนด้วยพี่ทุกคน
นี่พี่ๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเนี่ย ซูมให้พี่ๆดูนะ เหมือนกล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสนะ
ใช่กล้องก็แปลกๆนะพี่ทุกคน
เฮ้ย ระวังนะพี่พรมนะ
หนูหิวมากเหรอ
มึงอย่ามายุ่งกูหิว
พี่พรมดูน้องกินสิ
แล้วหนูอยู่คนเดียวใช่ไหม หนูไม่มีพ่อแม่เหรอ ไม่ตอบเลยน้องพิมพ์
น้องอยากจะให้พี่ช่วยอะไรไหม ทำไมหนูเป็นแบบนี้ล่ะ พี่สามารถช่วยหนูได้นะ ขอแค่หนูบอกว่าทำไมถึงหนูกลายเป็นแบบนี้
พ่อแม่หนูอยู่ที่ไหน ไม่ตอบน้องพิมพ์
น้องได้กิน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 อย่างเดียวเลยนะ
อยากกินอะไร อยากกินแบบ อยากกินแบบสุกๆเปล่า
ไม่
เฮ้ย
กูจะกินดิบ
กินดิบ
น้องเนี่ยแปลกนะพี่ผมนะ
ใช่แปลกมากเลยพี่
น้องปกตินะ ครั้งแรกสองครั้งแรกที่เรามาเนี่ยน้องนี่อยากกินแต่ขนมนะ เดี๋ยวเราต้องหาสาเหตุกันนะพี่
เหมือนเขา โดนแบบสะกดอะไรสักอย่างอยู่
ๆอะไร ใช่พี่พรม
สะกดเป็น บริวารใครสักคนเป็นบริวาร
หรือว่ามีอะไรเข้าสิงหรือเปล่า
ใช่ใช่
น้องเนี่ยมีอาการแปลกๆนะ
ข้าดูน่าจะมี คนแก่คนน่าจะมีคนมีวิชา เป็นบริวารแน่เลยก็จะเป็นบริวาร
เอาน้องเป็นบริวารอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ข้าก็ไม่รู้คือใครนะพี่ทุกคน
นะพี่ๆน้องพี่ น้องเนี่ยมีอาการแปลกไปนะ
แปลกมากเลย
มัน พี่ๆย้อนไปดูคลิปน้องพิมพ์ได้เลยนะคลิปแรกสองคลิปแรกเนี่ยน้องเนี่ยยังอาการดีอยู่เลยแล้วผมสวยมาเป็นสวยเลย
ใช่
แล้วแบบชอบกินแต่ขนมนะแต่พอสองสามวันมาเนี้ยน้องแปลกนะน้องพิมพ์มาหาน้องเนี่ยน้องพูดได้ว่าอยากจะกินแต่ ของดิบนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรนะ โหดูน้องกินดิ
โอ้ โห ก็หิวจริงน้องพิมพ์ แล้วเราจะทำยังไงแบบเขา
เราต้องหาวิธีมาช่วยน้องแหละพี่พรม เดี๋ยว เราต้อง พี่พรมเรามีหมอที่สามารถช่วยเหลือน้องได้ไหม
ข้าก็ไม่รู้
หมอ
ข้าอยากรู้ว่า
เกี่ยวกับพวกหมอผีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้คน ที่ทำให้น้องคนนี้ เหมือนแบบ สะกด วิญญาณไว้นะไปสะกดแบบเขาไว้ คือพวกผีเข้าร่างใช่ไหมน้องพี่
ใช่น้องเนี่ยเหมือน ผีเข้าร่างเลยนะ ชอบ กินอะไรดิบๆทำตัวแปลก
เห มือนดูเหมือนปอบนะพี่ทุกคน
ๆใช่นะ น้องเนี่ยสัญชาตญาณของ คนที่แบบกินอะไรดิบๆอย่างเงี้ยก็จะมีแต่พวกปอบพวกกระสืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แต่น้องเนี่ยดูดิ
เฮ้ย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 
นี่
ขันด้วยพี่ทุกคนน่ากลัวมากนะ แล้วเราช่วยเขาอะไรไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปคิดก่อนนะว่าจะช่วย น้องทางไหนดีพี่ทุกคน เดี๋ยวข้าลองไปดูนะพี่
พี่ผมเหมือนน้องเนี่ยกินจะอิ่มแล้วนะ พี่ผมระวังตัวนะ
น้องน้องต้องการอะไร
เฮ้ยพี่ผมบอกให้ระวัง เฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องตามเขาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยดึงพี่ผมไปไหนเนี่ย น้องน้องเฮ้ยผลักพี่ผมเฮ้ยน้องอย่า
อย่า
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ย
ไป เออทำ
เฮ้ย
อะไรข้าไม่ได้หรอก
พี่ผม
เฮ้ยน้องไปแล้วพี่
พี่ผม เฮ้ย พี่ผมตามน้องดิ เฮ้ย พี่ผมเป็นไงบ้าง
ไปเป็นไร
ไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เหมือนเขาจะกินไส้แล้วนะ ไส้ข้านะเขากินหรอกกินข้าไม่ได้หรอกข้ามีพอมีวิชาอยู่พี่ไม่เป็นไร
เหมือนเขาทำร้ายพี่ผมเขาจะฉก ท้องพี่ผมนะ
ใช่
ได้ไปไหนไม่รู้ไหนพี่ผมไปดูดิ
เหมือนไป
เมื่อกี้น้องวิ่งมาแถวนี้นะ
ใช่ครับผมเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรนะพี่
มันเป็นกระสอบพี่
ตายแล้วแหละเดี๋ยวข้าจะไป เหมือนเขาร้อนนะ
เหมือนเขาจับตัวพี่ผมนะพี่ๆแล้วเหมือนเขาจะตั้งใจจะกินไส้พี่ผมจริงๆนะ แล้วกินไม่ได้นะแล้วเขาร้อนนะ
ไปเราพี่เลยที่เราข้าไปด้วย เขาน่าจะ
เดี๋ยวพี่พรม
ไปไหนข้าไม่รู้
เราเดินหาสักแป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวไม่เจอเราค่อยกลับเผื่อเรามีอะไรช่วยน้อง
ได้ น้อง
น้องออกมาคุยกันดีๆนะ
น้อง
อยากให้พี่ช่วยอะไรบอกมาเลยดีกว่า พี่สามารถช่วยน้องได้นะน้องจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้ ไม่ต้องทรมานแบบนี้นะ ถ้าน้องไม่ยอมให้พวกพี่ช่วยเนี่ยน้องก็ต้องทรมานอยู่แบบนี้แหละนะ ไปพี่พรม
เดี๋ยวเรา
เราไม่รู้ว่าน้องแอบอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ไหมพี่
น้องเนี่ยวิ่งไวมากเลยนะน้องวิ่งวนมาแล้วก็หายเลยนะ
ไวมากๆเลยพี่ทุกคน น้องเขาเขาก็ไม่รู้ว่า
น้อง
พ่อแม่เขาไม่รู้ว่าคือใคร
หนู น้องจะแอบทำไมอ่ะมาให้พี่เจอเถอะ พวกพี่จะได้ช่วยน้องได้นะ ถ้าน้องไม่ออกมาเนี่ยพวกพี่ก็ไม่รู้จะช่วยน้องยังไงนะน้องก็ต้องอยู่ในร่างนี้นะ
ข้าคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในต้นไม้นะน้องพิมพ์ ไม่รู้ไม่แน่นะ
พี่ๆตอนนี้น้อง Pim กับผมเนี่ยแล้วก็วนหานะแต่ก็ไม่เจอไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่ด้านไหนนะ เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย หาน้องไม่เจอเราต้องเดินทางกลับบ้านกันก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพี่พรมเดี๋ยว เราเนี่ยต้องไปตามหาหมอผีนะ ที่แบบสามารถ เกี่ยวกับวิชาอาคมเนี่ยให้มาช่วยเหลือนะ
ได้
อ๋อพี่ๆมีคนนี้ที่สามารถช่วยเหลือได้นะพี่เพชรนะ พี่เพชรนะเขามีของดีนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะยืม เหมือนเราได้ของดีจากพี่เพชรนะเดี๋ยวเราจะเอาสร้อยมาคล้องคอน้องนะ
ได้
พี่ๆคลิปนี้เนี่ย น้อง Pim กับพี่ผมเนี่ยตั้งใจมาช่วยน้องนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยน้อง Pim จะเอาสร้อยพี่เพชรมาช่วยเหลือน้องนะ
แล้วติดตาม
สำหรับคลิปนี้นะ
ช่องมาพิมพ์แล้วช่องผมนะพี่ทุกคน
ใช่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทุกคน